สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวดีให้กับเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนไปเที่ยวค่ะ เกี่ยวกับการที่จะไปสร้างเขาเรียกว่าสร้างเม็ดเงินบนอากาศร่วมกันค่ะ แมมตาเป็นนักธุรกิจที่ทำในรูปแบบของการขายสินค้าแบบเครือข่ายบริโภคค่ะ จะจัดสัมมนาแคมป์เพื่อนเที่ยวและพาทีมงานทุกคนค่ะ ได้มาเจอกับท่านเจ้าของนวัตกรรมค่ะ ที่เป็นสินค้าที่แหม่มขาย แล้วก็เป็นสินค้าที่ทำให้แหม่มเปลี่ยนแหม่มเชนนะคะ เจอกับท่านดรมานพวัฒนาวงศ์วิบูลย์ค่ะ จับสัมมนาแคมปิ้งนะคะ สร้างรายได้ให้กับคนบนโลกออนไลน์ แล้วก็ทำในรูปแบบของการที่จะทำยังไงให้เกิด Passive Income ค่ะ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ค่ะ กติกาง่ายๆสำหรับคนที่อยากจะสร้างเม็ดเงินบนอากาศ หรืออยากจะหาความรู้เกี่ยวกับการที่จะหารายได้เพิ่ม จากการแค่ชวนคนกินใช้หรือเราเป็นผู้บริโภคค่ะ ซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วค่ะ ทุกๆการสั่งซื้อของการที่เราซื้อสินค้าของ พี จี พี นะคะ มีคะแนน พี วี ทุกตัวค่ะ ตั้งแต่หนึ่งชิ้นแรกค่ะ ผัง Magic Star จะได้รับในเรื่องของผลรายได้กลับคืนมาให้กับคนกินค่ะ เพียงแค่คุณยื่นเอกสารสมัครผ่านทางออนไลน์ได้เลยค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย สมัครสมาชิกผัง Magic Star ทุกคนจะได้ในเรื่องของการที่ คนที่เป็นผู้บริโภคซื้อกินซื้อใช้ได้ประโยชน์จากการที่แค่กินสินค้าได้กลับมาในรูปแบบของเงินปันผลค่ะหนึ่งชิ้นขึ้นไปไม่ต้องสะสมยอดขึ้นตำแหน่งหรือใดๆเลยค่ะหนึ่งชิ้นคืนเงินปันผลเข้าสู่บัญชีของคุณเองเมื่อวันที่คุณสมัครสมาชิกพร้อมกับยื่นหน้าเอกสารธนาคารให้กับบริษัทนะคะ ยื่นออนไลน์ได้เลยค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็สามารถมีรหัสแล้วสั่งซื้อผ่านทางเคาน์เตอร์ที่บริษัทแม่สำนักงานใหญ่ที่ พี จี พี ได้เลยค่ะ ก็มาบอกค่ะ มาบอกเกี่ยวกับการที่ซื้อกินซื้อใช้สินค้าในเครืออยู่แล้วค่ะ มาสร้างเม็ดเงินบนอากาศจากการแค่แนะนำชวนคนค่ะ ทุกๆการสั่งซื้อที่เราชวนใครเขากินค่ะ คนที่เป็นแนะผู้แนะนำค่ะ จะได้รับเงินกลับคืนมาค่ะ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ชั้นลูกได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน ชั้นโหลนได้อีกอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราแนะนำเพื่อนเพื่อนไปแนะนำคนมากินค่ะ นั่นคือชั้นหลาน เราจะได้รับรายได้จากการที่คนชั้นหลานซื้อสินค้า โดยที่เราไม่ต้องรู้จักคนชั้นหลาน ชั้นเหลน ชั้นโหลนใดๆเลยค่ะ ผลรายได้จะเข้าบัญชีสำหรับคนที่แนะนำคนชั้นลูกค่ะ บอกต่อกันเป็นทอดๆ ได้ประโยชน์ในเรื่องของการที่ให้คนได้รู้จักสินค้าในเครือ พี จี พี ให้คนได้กินสินค้าแล้วสุขภาพดีขึ้น ให้เขากินสินค้าแล้วชีวิตเขาเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ให้เขาได้มีเกี่ยวกับรายได้เพิ่มขึ้นจากการแค่แนะนำชวนคนค่ะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องระดมเงินระดมทุน ไม่ต้องสร้างตำแหน่ง ไม่ต้องใดๆเลยค่ะ ซื้อกินซื้อใช้ ชวนเขามาทำในรูปแบบของการกินดีบอกต่อ นั่นคือการปูฐานคนกินที่แหม่มจะเริ่มทำการทำการขายแบบธุรกิจแบบการทำแบบผู้บริโภค ผู้บริโภคได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ ซื้อกินซื้อใช้ ไม่ชอบชวนคน ไม่ชอบขาย ไม่ชอบเกี่ยวกับการที่ต้องยัดเยียดกันขาย แค่กินสินค้าแล้วอิน แล้วกินแล้วคุณเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ชีวิตหรือรูปร่างคุณดีขึ้น แนะนำชวนคนที่อยู่รอบตัวของคุณค่ะ ให้สมัครสมาชิกโดยที่ไม่ต้องเสียค่าสมัครใดๆเลย คนที่เป็นผู้แนะนำค่ะ จะได้รับผลตอบแทน แม้ว่าคุณไม่ต้องขายใดๆเลยค่ะ เขาสมัครสมาชิกแล้วทุกคนที่สมัครสมาชิกผ่านการแนะนำจากรหัสของคุณนะคะ คุณจะได้รับผลรายได้ค่ะ ถึงสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่คือการทำ